สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่น Lama news ขอกราบ ขออภัยท่านผู้ชม แอดมินผิดพลาด ครั้งใหญ่แล้วครับ ยอดรวมของวันที่ 17 ถึง 21 พฤศจิกายน ที่ถูกต้อง คือ 14,15,429 ล้าน2แสนบาทนะครับ และบัดนี้ Lama news ขอนำท่านผู้ชม มายังสมรภูมิการสู้รบ ระหว่าง รัสเซีย ยูเครน ซึ่งเป็นการสู้รบที่ดำเนินมาถึงวันที่ 1,000 แล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ในวันนี้ ภูมิภาค คูส เงียบกริบ ครับท่านผู้ชมแทบไม่ได้ยินเสียงปืนเลยครับ ส่วนการสู้รบที่สำคัญ อยู่ที่ ภูมิภาค คูราคอฟ ครับ รัสเซียรุกเข้ามาในหลายทิศทางครับหวังที่จะใช้ ยุทธการคีมคีบ เช่นเคยนะครับที่ประสบความสำเร็จ รุกคืบได้ในเวลาผ่านมาครับ แต่ว่าใน ช่วงเวลานี้ กลับเป็น ฝ่ายยูเครน ครับที่ รุกกลับ แล้วก็ทำลายหัวคีมคีบ ทางด้านใต้ของคูราคอฟได้สำเร็จ และยึดคืนพื้นที่ได้พอสมควรครับ ยูเครนจับทางได้ว่า รัสเซีย ได้ โยกย้ายรถถังรถเกราะ ไปที่ภูมิภาคคูสครับ ทำให้ พื้นที่ภายในประเทศยูเครนนั้น กองทัพรัสเซียต้องใช้ทหารราบ เดิน เข้าไปเพื่อทำการรุก และผลออกมาปรากฏว่า ถูกทางฝ่ายยูเครน จัดการราบคาบ ครับ รัสเซีย รุกคืบไม่ได้เลยครับใน 3-4 วันที่ผ่านมา นอกจากนั้นการสู้รบโดยรวมในวันนี้ เบาบางครับ ส่วนมูลค่าความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ใน วันที่ 1,000 มี ดังนี้ครับ ทหารเสียชีวิต 1,050 นาย บาดเจ็บ 5,250 นาย รถถังถูกทำลาย เพิ่ม 1 รถหุ้มเกราะ ถูกทำลายเพิ่ม 13 คัน ยานยนต์ทางทหารถูกทำลายเพิ่ม 32 คัน ปืนใหญ่ ถูกทำลายเพิ่ม 5 ระบบ โดรน ถูกทำลาย 1 ลำ จรวดหลายลำกล้อง ถูกทำลาย 1 ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ถูกทำลายเพิ่ม 1 ระบบ ครูซมิสไซล์ ถูกทำลาย 8 ลูก อุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลายเพิ่ม 1 แล้วก็กระสุนปืนใหญ่ เพิ่ม 3,000 ลูก รวมทั้งหมด 3 ล้านลูก กระสุนปืนเล็ก วันนี้ก็ ใช้ไป 100,000 ลูก 100,000 นัดนะครับ รวม ทั้งหมด 5 ล้าน นัดด้วยกันนะครับ แล้วก็ ในวันนี้ แอดมิน ขออนุญาตเพิ่มรายการ ของกระสุน RPG เข้าไปในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแอดมินคาดว่าทางกองทัพรัสเซีย ใช้ RPG วันละ 5,000 ลูกครับตลอดระยะเวลา 1,000 วันที่ผ่านมา และ สนนราคาลูกละ 25,000 บาทนะครับ ยอดรวม ในวันนี้ รวมทั้งหมด 14,150,000 15 ล้าน บาทครับ ส่วนทิศทางของสงคราม ทางกองทัพรัสเซีย เริ่มขาดแคลน รถถัง รถเกราะ และยานยนต์ทางทหารอย่างหนัก กำลังพลก็ ร่อยหรอครับเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ครับซึ่งหลังจากนี้ ทางกองทัพรัสเซียคงจะอาศัยลูกยาวเข้ามาช่วยสนับสนุน ซึ่งแอดมินเองไม่ทราบว่าขีปนาวุธหรือ cruise missile ของกองทัพรัสเซียนั้น มีอยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่แอดมิน แปลกใจที่สุด ใน วันนี้ ก็คือ ก่อนยิง ขีปนาวุธ ICBM ทำไมปูติน ต้องแจ้งอเมริกาด้วย ท่านผู้ชม คิดยังไงครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับคำติชมครับสวัสดีครับ